ทำยังไงเพื่อนๆใช้ทาก่อนนอนพอกไปเลยหนาๆเพราะว่าเขามีบำรุงให้ด้วยนะคะเพื่อนๆตัวนี้เนี่ย SPF 50 PA 3+ ซึ่งมันเหมาะกับประเทศไทยบ้านเรา ที่แดดโคตรจะนรกนะเพื่อนๆนะ ไม่เห็นหน้าเขาไม่เห็นหน้าเขาทำไงดีอะระวังแนวนอนได้ไหมเราไม่อยากบังเขาไงเราอยากให้เพื่อนๆเห็นโมเมนต์ เพื่อนๆต้องกดตะกร้านะถือว่าสงสารฟังละกันปล่อยให้เขาเล่นไป
อันนี้มันเหลือเท่าไหร่นะฟ้าง
ตอนนี้ราคาเดี่ยวๆเดี๋ยวฟังเช็คให้นะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆอยากได้ราคาเดี่ยวตอนนี้ครีมกันแดดราคาเดี่ยวนะคะเหลือ390
ราคา
บาทนะจาก490นะเพื่อนๆ
ราคาเต็ม690ไม่ใช่หรอ
อันนี้เสร็จตัวนี้ค่ะตัวนี้ราคาเต็ม690นะเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวฟังขายให้ปล่อยให้เขาเล่นไปเลยเนาะไม่เป็นไรเพื่อนๆถ้าสงสารฟังกดตะกร้าให้หน่อยนะ
อ๋อ ฟังสู้ๆ
ตัวนี้นะเพื่อนๆเป็น Boost Skin Perfect Bright Dose นะคะมันดียังไงฟังให้ดูให้เทียบมือ เพื่อนมันใหญ่เท่าข้อมันใหญ่เท่าฝ่ามือฟังเลยนะแล้วมันใช้ได้เป็น
อย่าบังอย่าบังอย่าบังเยอะเออเราขายแอบขายเราแอบขาย
เอาอย่างนี้เอางี้เอางี้เอางี้เราแอบขายเขาไม่รู้เพราะว่าเขามัวแต่จริงจังกับการเล่นอยู่ เราแอบขายเราแอบขาย
มันเป็นขวดแก้วนะเนี้ย
เป็นขวดแก้ว แล้วฟังจะบอกให้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นขวดแก้วแล้วแพ็กเกจจิ้งสวยมากนะคะเป็น
ถึงไหนละ
Boost Skin Perfect Bright Dose
อ้าว แล้วเขาได้ยินเสียงเพลงไหมเนี่ย
ได้ยินดิ
เขาได้ยินเสียงร้อง
ฟังพูดเบาฟังกระซิบฟังกระซิบเลย
ดีๆไหมเนี่ย ไม่รอดอย่าไปฝืนเลยไปกลับเรือ
เอาไหน
มันไม่รอดมันไม่รอดดูสภาพแล้ว
ก็ช่างมันสิมันตกน้ำก็เรื่องของมันสิคุณชาลี
ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นไง ผมไม่ใช่คนแบบนั้นไงเจ๊ ขนาดนี้ไปโอ้ยผมเป็นคนดีพอ
มารีวิววิธีการกินแบบให้ปากเลอะค่ะ
จริงไหม